ไม่ได้ผิดที่ผม
ผิดที่ไหน
ผิดที่เขานู่นแล้วมันร้องยังไงนะ
ก็ใครไปเชิญเรานะก็ช่างนำหน้าเรือดีจริงหรือ
จริงสิ
ไงทางโน้น
อ๋อจริงจ้า
ไง จริงหรือ
จริงสิ
ไงทางโน้น
จริงไหม
ฮะจริงหรือ
จริงสิ
ไงทางโน้น
มึงเอากูไปเล่นที่บ้านไหม
เอาไปเล่นได้พี่เป็นตลกใช้หัว
ใช้หัวคิด
ใช้หัวให้กูตบเลย
ก็ใครไปเชิญเรานะก็ชักน้ำหน้าเลือดจริงเลย
จริงสิ
อย่าเยี่ยวนะ
เฮ้ยอย่ายั่วนะ
อย่ายั่วนะ จะอวดดีจะอวดดีงั้นพี่ไป
เป็นไอเรานี่
พี่จะไปลอกกะลี
หยาบคายมากเลยคณะเทพบุตรสุดที่รัก
โอ้โห
มึงอะไรเนี่ยไอพี่นาย
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เย็นแค่ มึงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
ทำไม
มึงเอามาอะไรเนี่ยถาดมาตีหัวอะไรกูเนี่ยเฮ้ยมึงเจ็บปะเนี่ย
ทำไม บ่นอะไรบ่นอะไร
ไม้กูมีมึงไม่ตีมึงเอาถาดมาตีไหมอ่ะ
เอา
ก็มันก็มันลูกตบแล้ว
โอ้ตก
คนฮาคืนคืนเห็นไหม
มันต้องหาไง
ทำไมมีปัญหาอะไรนะ
นี่ผมกูเสียทรงนะเนี่ยนี่กูอุตส่าห์ไปทำที่สยาม
สยามแก๊สเลย
ไปส่งให้พ่อมึงเหรอ
เฮ้ยนี่มันด่ากูเหรอ
มันด่าโธ่โธ่หัวหน้าหัวหน้ามันด่าหัวหน้านะหัวหัวหน้า
นี่นี่นี่ปัญหาเยอะนักเหรอ
โอ้
มันเจ็บไอ้แน็กมึงบ้าเปล่ามึงให้
ตั้งแต่เป็น The Comedian แล้วไหม
ไม่มึงคิดว่าไม่เจ็บใช่ไหม
ฮะ
มึงไม่คิดว่าไม่เจ็บใช่ไหมฮะ
ทำไม
แม่มันนี่ดิ
มึงอย่าไปยุ่งกับมึงกับแม่แม่เขา
ทำไมอ่ะ
มึงเอาตัวมึงกับกูเนี่ย
มึงบ้าไม่ใครเจ็บเนี่ยถากตังขนาดนี้
มันเจ็บตรงไหนมันจะเจ็บอะไรละนาย
นี่นี่มึงปัญหาเยอะอยู่คนเดียวนะเป็น The Comedian แล้วทำไมดังและ act ดังและยิงเล่นอะไรด้วยไม่ได้
มึงเห็น
มึง
มึงให้เกียรติป้ายกูมั้ง